เรียกได้ว่าเป็นลำโพงพกพาที่ร้อนแรง หลายคนก็เฝ้ารอตั้งแต่ยังไม่วางจำหน่ายเลยครับสำหรับลำโพง Marshall รุ่นใหม่ที่ทำออกมาไซส์เล็กสุดเลยครับ อย่างรุ่น Willen เป็นลำโพงพกพารุ่นที่ 5 จาก Marshall ออกหลังจากรุ่นพี่อย่าง Tufton Kilburn Stockwell และก็ Emberton นะครับ ซึ่ง Willen ตัวนี้มาตีตลาดลำโพงขนาดเล็ก ราคาไม่แรงกับราคาเปิดตัวที่ 3,990 บาท เหมาะมากๆกับการพกไปลุยติดตัวในทริปต่างๆ ออกมาก็มี 2 สีนะครับ ก็คือสีครีมและสีดำ จะดีขนาดไหนเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ เข้าเรื่องกันเลยครับ วันนี้เราได้สีดำมารีวิวให้เพื่อนๆดูกันแน่นอนว่าเห็นแว็บแรกก็รู้เลยว่าดีไซน์เป็นสไตล์ Marshall จ๋าๆ น่ารักมากๆ แต่เราก็แอบคิดว่าคล้ายกับเจ้า Tribit StormBox Micro ทีนี้มาเจาะดีไซน์ทีละส่วนนะครับ มาดูด้านหน้าก็จะเป็นตะแกรงโลโก้สีทอง มีปุ่ม knob ด้านขวาบน วัสดุรอบตัวเนี่ยเป็นยางปั๊มลายหนัง ส่วนฝั่งด้านซ้ายจะเป็นพอร์ตเสียบชาร์จ Type C ด้านบนก็จะเป็นปุ่มบลูทูธ ช่องไมโครโฟน และช่องบอกไฟสถานะแบตเตอรี่พลิกมาที่ด้านหลังเนี่ยก็จะมีสายยึดสำหรับเกี่ยวกระเป๋าหรือแขวนกับที่ต่างๆได้ครับ และน้ำหนักตัวนี้เบามากๆครับ เอาไปชั่งดูน้ำหนักก็อยู่ที่ราวๆ315 กรัม ซึ่งครั้งนี้เนี่ย Marshall ได้โฟกัสในเรื่องของความยั่งยืนและสิ่งแวดล้อมมากขึ้น จึงเลือกใช้วัสดุผลิตลำโพงที่ทำจากพลาสติกปราศจาก PVC และส่วนผสม 60% ของพลาสติกรีไซเคิลจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เก่าครับ เรื่องการใช้งานนะครับ ตัวนี้สามารถวางได้ทั้งแนวตั้งและวางหงาย เขาก็มีทำพื้นผิวด้านใต้และด้านหลังสำหรับการวางโดยเฉพาะไว้ให้เลยครับ ตรงนี้ครับพอวางแบบหงายเนี่ยจะรู้สึกว่าเสียงเบสแน่นกว่านิดนึง เพราะตัวนี้จะมีช่อง Passive Radiator ด้านหลังนั่นเองครับ
Time is on our side. I won't let no one put us down, down. Time is on.
ด้านการเชื่อมต่อนะครับ ตัวนี้ใช้บลูทูธเวอร์ชัน5.1 วิธีเชื่อมต่อก็กดปุ่มบลูทูธค้างไว้จนไฟสีแดงกระพริบช้าๆ แล้วเลือกไปที่ Willen เลยครับ ส่วนครั้งต่อไปที่เชื่อมต่อเพียงแค่กดเปิดเครื่องลำโพงกับมือถือก็จะเชื่อมอัตโนมัติเลยครับ และการเชื่อมต่อนะครับ ตัวนี้ยังมาพร้อมกับฟีเจอร์ใหม่ล่าสุดอย่าง Stack ที่สามารถเชื่อมต่อลำโพง Willen เข้ากับตัวอื่นๆได้ โดยลำโพงตัวหลักเนี่ยให้กดปุ่มบลูทูธ3ครั้ง แล้วไฟจะกระพริบ ส่วนลำโพงตัวอื่นๆที่จะมาเชื่อมต่อเนี่ยให้กดปุ่มบลูทูธ2ครั้ง แล้วทั้ง2ตัวก็จะเชื่อมต่อกันเองโดยอัตโนมัติ แต่โหมด Stack จะไม่ทำให้ลำโพงเข้าโหมดสเตอริโอนะครับ จะเป็นการขยายเสียงให้ดังขึ้นเท่านั้น ซึ่งตรงนี้ครับจะเชื่อมต่อได้เฉพาะรุ่น Willen ด้วยกัน และรุ่น Emberton 2 ที่ออกมาพร้อมกันเท่านั้นนะครับสำหรับตอนนี้ ด้านการควบคุมนะครับ ตัวนี้มี knob ควบคุมมาให้เหมือนกับรุ่น Emberton เลยครับ ซึ่งสามารถควบคุมฟังก์ชันจำเป็นได้ทุกอย่างผ่านปุ่มนี้ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่คุ้นเคยกับการใช้งานเนี่ย เราก็รวบมาให้แล้วว่าควบคุมยังไงบ้างนะครับ อย่างกดค้างเนี่ยก็จะเป็นการเปิดปิดเครื่อง กด1ครั้งครับสำหรับเล่นแล้วก็หยุดเพลง เลื่อนไปทางขวาเพลงถัดไปครับ การเลื่อนไปทางซ้ายเนี่ยก็เป็นการย้อนเพลงก่อนหน้า เลื่อนขึ้นด้านบนด้านล่างก็จะเป็นการเพิ่มเสียงลดเสียงครับ นอกจากนี้นะครับ ตัวนี้สามารถโหลดแอปพลิเคชันมาใช้งานได้ด้วยนะครับ ก็ใช้คู่กับแอป Marshall Bluetooth เช่นเดียวกับหูฟังและลำโพงรุ่นอื่นๆ ซึ่งเขาจะทำหน้าที่อัปเกรดเฟิร์มแวร์ รวมถึงการปรับ EQ ตัวนี้นะครับ ซึ่งในตัวแอปเนี่ยจะไม่มีอะไรมากเลย โดยเมนูหลักที่ปรับได้จะมีแค่ EQ Preset ที่มีให้เลือก 3 แบบเท่านั้นนะครับ อันแรกก็คือ Marshall นะครับ ก็จะเป็นเสียงแบบ default ของ Marshall เลยนะครับ ถัดลงมาเป็น Push นะครับ ซึ่งจะเพิ่มย่านเสียงเบสและเสียงสูงสำหรับการฟังเพลงที่มีดนตรีหนักและจัดจ้าน Preset สุดท้ายจะเป็น Voice นะครับ ซึ่งเขาจะเพิ่มย่านกลางทำให้เสียงใสเคลียร์ เน้นสำหรับฟังพอดแคสต์ ฟังข่าวหรือว่าฟังอะไรที่ไม่ต้องมีเบสมากครับ มาดูสเปคกันบ้างนะครับ เริ่มที่แบตเตอรี่ตัวนี้ใช้งานได้นานถึง 15 ชั่วโมง ซึ่งก็รองรับการชาร์จไวด้วยนะครับ เพียงแค่ 20 นาทีก็สามารถใช้งานได้ 3 ชั่วโมงเลย ส่วนการกันน้ำนะครับ พกพาได้สบายหายห่วงครับ เพราะว่ากันน้ำระดับ IP67 กันได้ทั้งฝุ่นและน้ำ ก็เอาไปจุ่มน้ำได้เลยนะครับ แต่ก็แนะนำให้ระวังนิดนึง เพราะว่าไม่มีที่ปิดพอร์ต USB Type C มาให้นะครับ แนะนำว่าอย่าโดนน้ำดีที่สุดครับ ด้านไมโครโฟนนะครับ ตัวนี้มีไมโครโฟน built-in มาให้ด้วยนะครับ ใครที่จะเอาไปคุยโทรศัพท์รับสายตัวนี้สามารถทำได้นะครับ ซึ่งคุณภาพไมโครโฟนเป็นยังไง เดี๋ยวลองไปฟังกันดูครับ
สวัสดีครับ ทดสอบไมโครโฟนนะครับ อันนี้พูดจากตัวเจ้า Marshall Willen เลยนะครับเดี๋ยวเดินทางหน่อยนะครับ ทดสอบครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับ คุณภาพไมโครโฟนครับ ใช้คุยโทรศัพท์ก็น่าจะประมาณนี้เลยครับ
มาดูสเปคด้านเสียงกันบ้างนะครับ ภายในก็จะมี Driver Full Range ขนาด 2 นิ้ว 1 ตัว กำลังขับที่ 10 วัตต์ และ Passive Radiator 2 ตัวอยู่ภายใน เพิ่มให้เบสหนักมากยิ่งขึ้นครับ ส่วนเสียงตัวนี้จะเป็นยังไงก็ลองไปฟังกันดูครับ
Watch how we build, clean air we need. Start from the floor, sweep up the scene. We going green, work as a team. First rule to me, let's keep it clean. Watch how we build, clean.
Hey, now that our names are written in stone, let's be honest, sounds like home. Still I'm here alone and I'm calling your phone. I
โอเคครับ จากที่พวกเราลองฟังดูโทนเสียงก็จะเป็นโทนที่อุ่นนะครับ มีความทึบและก็แห้งอยู่เล็กน้อย แต่โดยรวมก็ยังได้ยินรายละเอียดที่ชัดเจน เสียงเบสไม่ได้มาแน่นมากแบบรู้สึกได้ พอจับความรู้สึกถึงแรงปะทะได้แบบบางๆนะครับ ถ้าอยากได้ยินเบสชัดขึ้น แนะนำให้วางลำโพงแบบหงายนะครับ ให้เบสเนี่ย reflect กับตัวพื้นก็พอจะช่วยอยู่ได้บ้างครับ ด้านเวทีเสียงนะครับต้องบอกว่าไม่ได้กว้างมาก เพราะว่าระบบตัวนี้เป็นระบบ mono นะครับ ขับออกมาเนี่ยเสียงร้องจะอยู่ด้านหน้าเลยครับแต่ตรงนี้ครับถ้าใครรู้สึกว่ายังไม่สะใจครับลองไปปรับ EQ ดูนะครับแต่รายละเอียดของเสียงจะหายค่อนข้างเยอะ แนะนำว่าให้ใช้ preset หลักอย่าง Marshall นะครับพวกเราคิดว่าตรงนี้ที่เขาให้มาเนี่ยซาวดีที่สุดแล้วครับสรุปกันเลยดีกว่าครับ ถ้าใครที่เป็นแฟน Marshall เนี่ยอยากจะเพิ่มตัวนี้เข้าไปในคลังลำโพงตัวเอง เรื่องงบไม่ใช่ปัญหาครับ ตัวนี้ก็ได้คุณภาพมาตรฐานตามแบบ Marshall ครับ งานประกอบนี้ครับดีไซน์ดี พกพาสะดวก ไม่รู้สึกกินพื้นที่เวลาพกพาไปไหนด้วยนะครับ และส่วนที่พวกเราแอบติดนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของแอปพลิเคชันเนี่ยที่ปรับตั้งค่าได้น้อยเกินไป EQ ก็ปรับได้น้อยไปนิดครับ ให้มาแค่ 3 แบบเท่านั้น แล้วก็การเชื่อมต่อกับแอปบางครั้งก็ยังไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ด้วยนะครับ และอีกเรื่องก็คือความดังอาจจะไม่ได้ดังมากนะครับ เพราะว่าให้กำลังขับแค่ 10 วัตต์เท่านั้นครับ แต่หากเพื่อนๆยังไม่ได้ตัดสินใจซื้อรุ่นไหนนะครับ ก็ตรงนี้อยากให้ไปลองเทียบกับเจ้า Tribit StormBox Micro ก็ลองเทียบกันดูก่อนครับ เพราะว่าถ้าพูดถึงราคาประมาณ 4,000 Choice ลำโพงพกพาก็มีให้เลือกเยอะอยู่เช่นกันครับ ถ้าสนใจลำโพง Marshall รุ่นต่างๆนะครับ ก็คลิกเข้าไปดูข้อมูลที่ลิงก์ใต้วิดีโอได้เลยนะครับ หรือมีความเห็นยังไงครับ ชอบตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ซึ่งก่อนจะจากกันไปฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับ Channel ของเราด้วยนะครับ แล้วยังไงพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ